สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ แน่นอนครับผมไปปลายอาทิตย์หรือวันอาทิตย์แบบนี้ครับ ก็ถึงเวลาของกิจกรรม Give Away ครับผม ครั้งใหม่ของผมแล้วนะ ก็คือกิจกรรม Give Away การแจกของรางวัล 5 รางวัลนั่นเองครับผม ซึ่งครั้งนี้ฮะผมจะแจกผลขับของนี่ครับผม ผมจะแจกผลขับของเจ้าไซเรนกับเจ้าฮาปี้ฮะนี่ครับ ก็คือ2คนนี้เลยนะ นี่ก็คือคนนี้เลยนะครับผมนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย ทางหลายๆช่องเนี่ยเขาก็เริ่มแจกกันแล้ว ผมเนี่ยช้ากว่าคนอื่นอีกเช่นเคยนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ เป็นการแจกที่แบบว่าเป็นการแจกผลขับครั้งแรกของผมด้วยนะครับผมสำหรับของผมนะครับ ก็ใส่ได้ทั้งเจ้า ไซเรนแล้วก็เจ้า ฮาปี้เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมพาไปดูฮาปี้ครับ ผมยังไม่มีคนขับตัวนี้ให้กับฮาปี้เลยนะครับ นี่มาดูกันนิดนึงนะครับ ดูทำไมในเมื่อไม่มี นี่ ไหนว่า นี่ครับผมใส่เจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะ เจ้าฮาปี้ได้ด้วยนะครับผม ก็คือ Sister XC นะครับ สรุปก็คือกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผม นี่ผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับผม นี่ครับโคเอลนะครับ โอโรชิฮะ เตรียมตัวอัปเกรดอยู่ครับผม เพื่อจะใช้ลงสนามไว้ทำกิจกรรมนะ สะสมเอาไว้ครับ และนี่ก็คือเจ้า เฟรนเลียนะครับผมGetting Girl นะครับ Getting Girl Getting Girl เฟรนเลียฮะ อ่านออกเสียงผิดยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ก็เริ่มแบบรู้สึกจะไม่สบายนิดๆนะ โอ้โหทำงานหนักมากๆครับช่วงนี้ ก็ลุยงานเต็มที่ครับ ไม่ค่อยมีเวลาฮะ แล้วก็บ่ายๆประมาณช่วงเย็นๆนะครับผม นะครับบ่ายๆเย็นๆเนี่ย ค่ำๆอาจจะมีการ stream สดของช่องด้วยนะครับ ก็ไว้ติดตามกันนะฮะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกติกากันครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาให้ดูนะ ไปขึ้นกติกาตรงนี้ดีกว่าครับ ดูซิว่าสุ่มอะไรได้บ้างยัง นะครับยังสุ่มอะไรไม่ได้เลยนะ ซิสเตอร์นี่เขาอยู่ตรงไหนเอ่ย คนขับเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย อันหนึ่งหรืออันสองเอ่ย ปั๊บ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  อะไร อันนี้ไม่มีครับ คนขับอยู่คนละกล่องกันเลยเหรอ นี่มาอยู่หน้านี้ดีกว่า นะครับ กติกาง่ายๆครับผม การแจกของ คนขับก็คือให้ขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์นะครับผม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำคลิปทำช่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ แล้วก็ ขั้นตอนสำคัญครับผม ให้เพื่อนๆพิมพ์ #WR นะครับ เป็นตัวใหญ่แล้วก็ win win เป็นตัวเล็กนะครับ sister ครับผม sister ครับผม คำว่า sister ตัว S เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะที่ผมขึ้นไว้ให้ครับ แล้วก็ตามด้วย XC เป็นตัวใหญ่ครับ แค่นี้ก็ นะครับ ตามด้วย ID แล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะ ก็สามารถที่จะร่วมสนุกกันได้แล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรม Give Away นะครับผมนะสำหรับ Give Away 5 Sister XC นะครับนะ5 Sister XC เป็นพลขับ ครั้งแรกเป็นการแจกพลขับครั้งแรกของผมครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างตรงเนี้ยให้เพื่อนไว้จนกว่าจะจบคลิปกันเลยทีเดียวนะครับ นะ ขึ้นตัวอย่างไว้ให้แบบนี้นะ สักแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆคนไหนเนี่ย ดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับผมก็คือพิมพ์ #WR ครับ win sister xc ครับผม นะ แล้วก็ตามด้วย ID ของเพื่อนแล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนครับเพื่อนๆอยู่แพลตฟอร์มไหน Android Steam ก็สามารถลงมาได้นะและหลายคนเนี่ยก็ลงเป็นกันอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างนะ ช่วงนี้ก็มินิกิจกรรมก็คือมินิอีเวนต์ก็คือการอัปเกรดถูกลงนะ นี่ครับ อัปเกรดหุ่นยนต์ได้ถูกลงนะเพื่อนสามารถอัปเกรดกันได้เลยครับ มันจะถูกลงนะ ทั้งโมดูลทั้งปืนเนี่ยถูกลงครับสามารถอัปเกรดกันได้เลยครับใครที่เก็บเงินเก็บทองไว้รอครับพักหลังเนี่ยการอัปเกรดถูกลงเนี่ยมาบ่อยมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดในการเล่นเกมนี้ก็คือขยันเล่นครับตั้งใจเล่นนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับคนที่บอกว่าสายฟรีอยู่ไม่ได้สายฟรีอยู่ไม่ได้ปัจจุบันนี้เนี่ย สายฟรีมันอยู่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการเล่นและเล่นเนี่ยเขาเล่นกันหนักมากนะฮะเขาไม่ได้เล่นกันแบบว่า นิดๆหน่อยๆแล้วก็มาบ่นนะครับอย่างผมเนี่ยถ้ามีเวลาผมเล่นวันหนึ่งเนี่ย หลายชั่วโมงครับ นะครับหลายชั่วโมงฮะ เพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เติมสักเท่าไหร่นะครับโอเคฮะสำหรับการแจก Giveaway ครั้งนี้ ก็ขอให้เพื่อน มีความสุขนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ลงมาลง ID เพื่อลุ้นรางวัลกันได้เลยนะครับผมใต้คลิปนี้นะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกนะครับผมที่เป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้นะครับท่านสมาชิกนะครับที่เสียสละเงินเล็กน้อยนะครับสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆฮะขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมแล้วเอาไว้เจอกับการแจกของรางวัลใหม่ในครั้งต่อไปครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ